ตอนนี้เราอยู่ในคลิปประวัติตัวละคร Revan จากซีรีส์ Star Wars ครับ ตัวละคร Revan ปรากฏตัวครั้งแรกในเกม Star Wars Knights of the Old Republic ปี 2003 ซึ่งการมาของเขามีผลกระทบต่อจักรวาล Old Republic อย่างมหาศาล Revan เกิดในจักรวาลห่างไกลประมาณปี 3994 BBY และได้รับฝ่ายเจไดไปเลี้ยงตั้งแต่เด็ก ภายใต้การดูแลของเจไดมาสเตอร์เคอา เขาเป็นพาดาวันที่กระหายความรู้ และพร้อมจะเรียนรู้ทุกอย่างที่อาจารย์สอนทำให้เขาได้ย้ายไปเรียนกับอาจารย์อีกหลายๆคนในภายหลัง เลยได้เป็นเพื่อนกับอาเล็กและขึ้นเป็นเจไดไนท์ด้วยกัน ต่อมาทั้งคู่ได้เข้าร่วมสงครามแมนดาลอเรียน ซึ่งเป็นการต่อสู้ระหว่าง Galactic Republic กับแมนดาลอเรียน Neo Crusaders ในฐานะ Supreme Commander ซึ่ง Revan สามารถขับไล่กองทัพแมนดาลอร์และปกป้องดวงดาวมากมายได้สำเร็จ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการเริ่มเข้าสู่ด้านมืด อย่างเช่น การยอมสละประชาชนบางส่วนเพื่อชัยชนะ หลังจากชนะสงคราม Revan และอเล็กซ์ที่เปลี่ยนชื่อเป็นมาแลกแล้ว ถูกจดจำในฐานะวีรบุรุษ แต่ทั้งสองคนก็หายสาบสูญไประหว่างการตามสืบเรื่องของซิธที่คาดว่าน่าจะอยู่เบื้องหลังสงครามที่เพิ่งจบไป เป็นความโชคร้ายที่พวกเขาได้เจอกับวิเชต Sith Emperor ในช่วงเวลานั้น และถูกล้างสมอง บิดเบือนให้เข้าสู่ด้านมืด ทั้งสองคนเลยกลายเป็นดาร์ธเลเว่นกับดาร์ธมาแลกและถูกส่งไปตามหายาน Star Forge ของชาวลาคาตาที่สามารถสร้างกองทัพที่ทรงพลังได้ตามคำสั่งของวิเชต แต่กลายเป็นทั้งสองคนหลุดจากการควบคุมของวิเชตได้ และใช้ยาน Star Forge สร้างกองทัพ Sith Empire ของตัวเองขึ้นมา พวกเขาตั้งใจจะรวมจักรวาลเป็นหนึ่งเดียว และทำลาย Emperor กับซิธให้หมด ทำให้กองทัพของเรเวนต้องทำสงครามกับเจไดและรีพับลิกเกิดเป็นสงครามเจได Civil War ซึ่งสงครามครั้งนี้เรเวนก็เป็นฝ่ายชนะและขยายอำนาจได้อย่างรวดเร็ว จนกระทั่งช่วงท้ายของสงคราม บาสติล่าชอนนำกองทัพส่วนหนึ่งขึ้นยานของเรเวนได้สำเร็จ ดาร์ธมาแลกเลยถือโอกาสนั้นยิงยานของเรเวนเพื่อยึดอำนาจซะเลย ทำให้เขาบาดเจ็บสาหัส แต่บาสติล่าก็ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ และพากลับมาฝั่งเจไดเพื่อรับคำตัดสิน หลังจบการประชุมของสภาเจได พวกเขาก็ตัดสินใจลบความจำของเรเวนและเปลี่ยนให้เขากลายเป็นทหารของรีพับลิก ขณะที่ดาร์ธมาแลกกลายเป็นผู้นำกองทัพที่เคยเป็นของเรเวนและบุกโจมตีดาวทาลิสเพื่อจับตัวบาสติล่า แต่บาสติล่า เรเวนกับคนอีกจำนวนหนึ่งหนีออกมาได้ แม้ว่าดาวจะเสียหายหนักก็ตาม และหนีไปซ่อนตัวที่เจไดเอนเคฟโรงเรียนลับของฝ่ายเจได ทำให้ Revan กลับมาเป็นเจไดอีกครั้งหนึ่ง เขาได้รับมอบหมายให้ตามหา Star Map ซึ่งจะพาพวกเขาไปหายาน Star Forge ได้ พวกเขาจึงออกเดินทางด้วยกัน ทำให้ Revan กับบาสติล่าสนิทกันมากขึ้น แต่ก็ถูกมาแลกนำกองทัพเข้าโจมตี ทำให้ Revan รู้ว่าเขาเคยเป็นซิธมาก่อน บาสติล่าเองก็ถูกจับและพยายามบิดเบือนให้เธอเข้าสู่ด้านมืดเหมือนกัน แต่ Revan หนีมาได้และนำกองยานรีพับลิกเข้าโจมตี Star Forge พาบาสติล่ากลับสู่ด้านสว่างฆ่าดาร์ธมาแลกและได้รับเหรียญรางวัล Cross of Glory ซึ่งเป็นตอนจบของสงคราม หลังจากนั้น Revan กับบาสติล่าก็แต่งงานและใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนานหลายปี จนวันหนึ่งเขาเห็นนิมิตว่าความชั่วร้ายที่เขาเคยเจอจะกลับมาอีกครั้ง Revan เชื่อว่านิมิตนั้นกำลังเตือนเขาว่าหายนะของจักรวาลกำลังใกล้เข้ามา เขาเลยทิ้งภรรยาและลูกในท้องเพื่อออกตามหาความจริง และได้เจอกับ Emperor Vitiate อีกครั้ง ซึ่งเขาก็แพ้และถูกจับเหมือนเดิม ในช่วงเวลาเดียวกัน กลุ่มซิธไทอัมเวิร์ดที่เป็นการรวมตัวกันของผู้ภักดีของ Revan ที่ยังเหลืออยู่ นำโดยมาสเตอร์เคอาอาจารย์เก่าของ Revan ที่ถูกขับไล่ออกมาจากรีพับลิกและเข้าสู่ด้านมืด กลายเป็นดาร์ธเทยาก็โจมตีฝ่ายเจไดอย่างหนักหน่วง จนแทบทำลายล้างได้สำเร็จ แต่ก็ถูกขัดขวางเอาไว้ โดยเจไดมีตาซูลิก และเธอยังชิงตัว Revan กลับมาได้ โดยมีซิธลอร์ดสเกิร์ตคอยช่วยเหลือ แล้วทั้ง 3 คนก็ร่วมกันสู้กับ Emperor Vitiate แต่ก็ไม่สำเร็จ ร่างของ Revan ถูกจับไว้ในสภาพจำศีลนานถึง 300 ปี ขณะที่จิตใจของเขาถูก Emperor และเดรสมาสเตอร์ทรมาน ซึ่งมันทำให้เขาสามารถเข้าถึงจิตใจของ Emperor ได้ จิตใจของ Revan จึงถูกเติมให้เต็มไปด้วยความเกลียดและความกลัวตาย ซึ่งเขาก็พยายามถ่วงให้ซิธไม่ก่อสงคราม ซึ่งก็ทำได้ไม่นานนักครับ แต่ Revan ก็ยังพยายามขัดขวางจากภายในทำให้ฝ่ายซิธเอ็มพายที่กำลังจะชนะสงคราม ยอมเจรจาสงบศึกกับรีพับลิก แต่ภายหลังสงครามระหว่างเอ็มพายกับรีพับลิกก็เกิดขึ้นอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้ฝ่ายรีพับลิกช่วย Revan หนีมาได้ Revan จึงเข้ายึดสถานีอวกาศโบราณ เพื่อสร้างกองทัพ droid มาเข้าร่วมสงคราม แต่เขากลับถูกฆ่าซะก่อนที่ภารกิจจะสำเร็จ
300 years. I can rebuild him, but it won't be the same. Can't you see you're on the wrong side? The Emperor is death. For you, for me, for the galaxy.
Death is nothing. Death is power. The Jedi don't understand that.
I understand well enough. As a young Jedi, I went to war. I accepted violence and darkness, and the Emperor called to me from across the galaxy. He made me a Sith Lord and named me Darth Revan. I killed for him. I turned on the Republic. But I have found redemption.
300 years ago, the Republic didn't know the Empire existed. How did you get the attention of the Emperor?
I discovered hints of your empire on dead lost worlds, Korriban and Malachor. The Emperor felt it, and he summoned me. I nearly destroyed the Republic, and that nearly destroyed me. When the Jedi returned me to the light, my memory was shattered. It took me years to track and confront the Emperor again. I tried to end him, and he murdered my companions and locked me away.
What am I supposed to learn from all this?
I want you to know we're enemies for a reason. All those years in his prison, I could feel him in my mind, drawing on my connection to the Force. But I was in his mind too, fighting him. Only I've been both Jedi and Sith, and found clarity in the Force. Only I understand him, and his death is my responsibility.
You think you're the only Jedi who's ever fallen? You're one of thousands, Revan. And you're more deluded than most.
Think what you want. It doesn't matter. I've saved the Republic twice before. I've fought Mandalores and armies of the dark side. You won't stop me.
กลายเป็นว่าการทรมานจิตใจที่ผ่านมาทำให้จิตใจของเรเวนแบ่งออกเป็นสองฝ่าย จิตใจด้านสว่างของเขาได้กลายเป็นหนึ่งเดียวกับ Force ส่วนจิตใจอีกครึ่งหนึ่งปฏิเสธความตายและยังต้องการทำลายล้าง Emperor Vitiate ให้สิ้นซาก ในช่วงเวลานั้นร่างของ Emperor Vitiate ถูกฝ่ายเจไดทำลายได้สำเร็จ แต่จิตของเขายังคงอยู่ เรเวนจึงคิดจะชุบชีวิตดวงวิญญาณของ Emperor ที่กำลังอ่อนแอเพื่อจะฆ่าเขาให้สิ้นซาก ทำให้ฝ่าย Empire กับ Republic ต้องร่วมมือกันหยุดเรเวนและเอาชนะเขาได้บนดาวยาวินโฟ ถึงอย่างนั้น Emperor ก็ยังได้รับพลังมากพอให้คืนชีพได้ ส่วนจิตใจทั้งสองส่วนของเรเวนก็กลับมารวมกันเป็นหนึ่งและจากไปอย่างสมบูรณ์ เรียกได้ว่าเขาเป็นศัตรูคู่อาฆาตที่แท้จริง แต่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ให้กับ Sith Emperor Vitiate ครับ ในด้านพลัง เรเวนนับว่าเป็นสุดยอดในยุคของเขา เขามีความเชี่ยวชาญด้าน telekinesis สามารถใช้ทุกอย่างรอบตัวเพื่อสร้างความได้เปรียบในการต่อสู้ ถึงขนาดสามารถใช้พลังโยนอุกกาบาตใส่ศัตรูได้ หรือแม้แต่การใช้พลังควบคุมดาบ lightsaber 2เล่มเข้าโจมตีศัตรูทั้งสนามรบ หากมองเฉพาะพลัง telekinesis อย่างเดียว เขาอาจอยู่เหนือกว่า Emperor Vitiate ที่เป็นศัตรูกันด้วยซ้ำ นอกจากนี้เรเวนยังเป็นนักวางแผนที่ยอดเยี่ยม ขณะที่หลายคนเชื่อว่าชัยชนะในสงครามแมนดาลอเรียนเป็นความดีความชอบของเรเวนเพียงคนเดียว โดยความสามารถในการต่อสู้ การวางแผน และการให้เกียรติศัตรูทำให้ชาวแมนดาลอร์มองว่าเรเวนเป็นศัตรูที่น่านับถือ แม้แต่ตอนที่เขาเข้าสู่ด้านมืด ถ้าไม่ถูกดาร์ธมาแลกหักหลัง เรเวนก็คงเป็นฝ่ายชนะสงครามกับรีพับลิกด้วยเช่นกัน ทำให้ถึงแม้เรเวนจะจากไปแล้ว แต่สิ่งที่เขาคิดและสิ่งที่เขาทำก็เปลี่ยนจักรวาลไปตลอดกาล ซึ่งภายหลังดาร์ธเบนได้ค้นพบโฮโลครอนของเรเวนและศึกษาวิชาที่เขาทิ้งเอาไว้ จนสามารถทำลายการปกครองของ Brotherhood of Darkness ได้สำเร็จ และตั้งกฎ Rule of Two ขึ้นมาตามแนวคิดของเขา นอกจากนี้แนวคิดของเรเวนยังเป็นแนวคิดที่ดาร์ธซีเดียสเดินตามในการปกครอง Galactic Empire อีกด้วยครับ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์อยู่ใน description ใต้คลิป แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ